สวัสดีค่ะ มาดู ชีวิตน้องวัวนะคะ หน้าฝนแบบนี้ หน้าฤดูทำนาแบบนี้ค่ะ ไม่มีที่จะไปนะคะเขาไถนาหมดแล้ว เหลือพื้นพื้นที่นิดนิดนิดหน่อยหน่อยก็ก็ต้องปล่อยเข้ามาเดินค่ะ เพราะว่าถ้า ถ้าไม่ปล่อยแบบนี้อีกสักพักอีกสักไม่ถึงเดือนเขาก็จะโดนขัง ตลอดไปห้าหกเดือนจนกว่าจะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเขาถึงจะได้มีโอกาสออกมา เดินเล่นแบบนี้เดินเล็มหญ้าแบบนี้ค่ะ ช่วงระยะเวลาระหว่างนี้นะคะ ถึง แม้นว่าจะไม่ค่อยจะมีหญ้าให้เล็มนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าที่ขังเขาอยู่ในคอกตลอดเวลาค่ะ อย่างน้อยเขาก็ได้เดิน ออกกำลังออกกำลังกายนะคะ ได้เล็มไปเรื่อยๆแบบนี้ ก็ยังวัวก็จะมีสุขภาพดีกว่าอยู่ขังอยู่ในคอกตลอดเวลา ห้าหก เดือนค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะเป็นที่ ที่หมายปลายทางสุดท้ายที่เขาจะเดินเล่นมาฝั่งนี้นะคะ เพราะว่า เจ้าของเขาจะห้ามขึ้นถนน อาจะห้ามห้ามห้ามผ่านบริเวณนี้ขึ้นถนนไปนะคะ เพราะว่า ถ้าปล่อยให้เขา ขึ้นถนนไปแล้วเขาก็จะ ไปขึ้น เข้าสวนคนอื่นนะคะ แล้วก็เขาจะได้รับอันตรายด้วย แล้วก็พืชพันธุ์ของ ชาวบ้านคนอื่นเขาก็เสียหายค่ะ ที่หมายปลายทางสุดท้ายของเขามีหญ้าอยู่กอเดียวค่ะ ทุกวันที่เขามาบริเวณนี้นะคะ เขาก็ต้องมาเล็มๆหญ้ากอเดียวกอนี้ค่ะ แล้วก็คนละนิดคนละหน่อยเขาก็จะเดิน ต่อไปนะคะ หญ้ากอเดียวคือเจ้าของนาก็ก็ไม่ยังไม่ถางออกนะคะ แต่สังเกตดูเขามาวันไหนเขาก็ต้องมารุมกอหญ้ากอนี้อยู่ แล้วค่อยจากไปค่ะ ก็คือฤดูทำนาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พื้นที่เขาก็ไถนาหมดแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็จำเป็นต้องให้เขาออกมาเดิน บ้างนะคะ ดีกว่าขังอยู่ข้างในบ้านในคอกค่ะ แต่ละวันแต่ละวันก็ต้องปล่อยออกมาแบบนี้นะคะ ถ้า ตรงไหนที่ยังพอมีให้ เล็มหญ้าบ้างเขาก็จะได้มีโอกาสเล็มหญ้าไป เรื่อยๆค่ะ แต่ละวัน เพราะว่าเขาเคยไปเคยมาอยู่แถวนี้นะคะ พื้นที่ของเขาเองของเจ้าของนาเองเขาก็ ไถแล้วค่ะ ไว้เตรียม หว่านข้าวนะคะ แล้วก็ น้องวัวเหล่านี้ก็จำเป็นต้อง แค่แทะเล็มตามคันแทนาไปแค่นี้ค่ะ พอได้ไม่เหงาค่ะ นี่จอมโจรอีกแล้วจอมโจร จอมโจรไม่ยอมเลยนี่ เอาจะเอาจะกินอะไรเอา กินอะไร ดูสิ ด้วยความอยากกินหญ้าเนาะ ไม่ยอมเลยไม่กลัวลวดหนามเลยค่ะดู นี่คือหัวหน้าทีมในการ กลุยทางคือคนนี้นะคะกลุยทาง ก่อน ถ้าไม่มีใครห้ามเขาก็จะพาเพื่อนไปเลยเข้ามาเลยค่ะ นี่คือผู้นำทางนะคะ จอมโจรจอมใจคนนี้แหละเจ้านี้แหละ ทุกวันเขาก็จะ หญ้ากอนี้ก็จะไม่ต้องตัดหญ้า เขาจะมาเล็มทุกวันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจคนเลี้ยงวัวนะคะสวัสดีค่ะ